วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยแขนยาว ยี่สิบเก้า ครับ เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับ ใช้ล้อ สิบห้า ถ่าง แปดจุดห้า ครับ ล้อก็ปิ่มๆออกมานิดหน่อยนะครับ เนื่องจากคันนี้เป็นเพลาลอยหัวสั้น แต่ใช้แขนแค่ ยี่สิบเก้า นะครับ ล้อก็จะไม่ออกหรอกประมาณนี้ฮะ ให้ดูตัวเพลานิดนึง เป็นเพลางานสร้างนะครับ เพลางานสร้างก็จะมีดามบนดามล่างแบบนี้ มีแป้นแหนบ เป็นเบรกเดิมนะครับ ใช้เบรกเดิม เบรกเป็น All New สองพันยี่สิบ เลยครับ เราใช้เบรกเดิมฮะ โอเค สวยงาม ล้อก็ไม่ออกนะครับ สวยๆเลย แป้นแหนบอยู่ระดับนี้ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว ออกไปลองขับขี่เรียบร้อย เบรกมือใช้ได้นะครับ เป็นเบรกเดิมก็ดีไปอย่างหนึ่งนะฮะ เรื่องเบรกมือเรื่องอะไรเนี่ยก็ เบรกอยู่ได้สบายเลย เป็นเบรกของ All New นะครับ ใช้เบรก สองพันยี่สิบ เลย เป็นจานเบรกของ All New ประมาณนี้ครับ ดูจานเบรก All New นะ <laughs> แล้วล้อก็ไม่ออกด้วย นิดเดียว นิดหนึ่งนิดหนึ่ง เห็นไหม อยู่แค่ประมาณนี้ ซึ่งก็สวย สวยงาม ให้ดูครับ ล้อไม่ออก อุ้ย เห็นไหมฮะ ล้อหุบสบายเลยแบบนี้ เป็น All New ปี สิบหก นะครับ สวยงาม เสร็จเรียบร้อยครับ เพลาลอยหัวสั้นครับ เบรกเดิมครับ ใช้เบรกของ All New เลย ประมาณนี้ครับ ใช้เบรกของ All New ล้อก็ไม่ออกเท่าไหร่ สวยงามครับ